สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างวิชิต PBX วันนี้ผมจะพามาดูตู้สาขา Panasonic รุ่น ที อี เอส แปดสองสี่ ขนาดระบบ ห้า สายนอก สิบหก สายใน พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ก็จะมีบล็อก เอ็น ดี เอฟ หนึ่ง ชุด พร้อมสายเคเบิลเชื่อมระหว่างตู้ PBX กับบล็อก เอ็น ดี เอฟ นะครับ มีซิมมือถือเชื่อมกับระบบตู้สาขา สอง ตัว โดยใช้อุปกรณ์ ไลน์ Mobile ยี่ห้อ Tenda และมีแบตเตอรี่สำรองไฟดับสำหรับตู้สาขา หนึ่ง ชุด สามารถสำรองไฟดับได้ สองถึงสาม ชั่วโมง สนใจติดตั้งระบบตู้สาขาโทรศัพท์ PBX ติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ